ที่เหมือนเขาไม่มีบัตรไม่มีบัตรประชาชนเป็นของตัวเองก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ณตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังเขาพูดนะคะ เหมือนปีนี้เนี่ยเหมือนมีประมาณ 125 ล้านคนเลยมั้งคะ
อ่า
ก็คือมันขึ้นสูงขึ้นทุกปีก็เลยมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะมาช่วยกันค่ะ เท่าที่จะทำได้
อแมนด้ามองไว้ว่าอยากช่วยเรื่องยังไงได้บ้าง ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะคะก็อาจจะช่วยเรื่องของบางคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชนเราอาจจะเริ่มต้นจากประเทศของเราก็ได้เอาประเทศไทยนี่แหละช่วยคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชนเพราะว่าเวลาจะไปเรียนเวลาจะไปเข้าโรงพยาบาลหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีใบอะ
อ่า
แล้วซึ่งเด็กบางคนเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้มีโอกาสพ่อแม่เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปทำที่ไหนหรือว่าเขาไม่มีบัตรของเขาเองด้วยซ้ำก็เลยอยากจะ มาช่วยเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะว่าน้องๆที่เกิดมาเขาจะได้มีโอกาสไปโรงเรียนกันค่ะ จะได้มีการศึกษา
อืม
เป็นโครงการดีๆที่ได้เข้าร่วมเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกอันนึงก็คือ
อืม
เรื่องของเรา
เรื่องของเราบ้าง
สา
ขอถามเรื่องซิงเกิลหน่อยลูก
เปิดตัว
เปิดตัวไปแล้ว
จะเดบิวต์มาพักหนึ่งแล้วนะ
แม่ใจเย็นสิถ่ายเน้นถ่ายละครให้จบช่วงนี้
เราอ่ะ อ่ะ อ๋อ
เออกำลังจะปิดกล้องค่ะ
เออ
เดบิวต์มาตอนนี้ก็ฟังมันมีเพลงจะจบเพลงแล้วก็เหลือแบบ Final Touch Up แล้วก็
อ๋อ
เข้าไปในห้องอัด
นี่แสดงว่าได้ทุกอย่างได้
ค่ะ
detail มาหมดเรียบร้อยแล
ได้ detail มาแล้ว
้ว
ซึ่งแน่นอน
spoil ได้ไหมว่าจะแบบแนวไหน ความแบบความอแมนด้าจะต้องเป็นยังไง
ความปังอะความปังจะเป็นยังไงคะเพลงนี้
เออ
แม่ว่าความอแมนด้ามันต้องเป็นแบบไหนคะ
ก็ปีนเปิดตัวด้วยการปีนเสานะลูก
อ่า
pole dance อ่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอคะ
เออ
อ๋ออีกแล้วไม่หรอกก็คงจะแบบ
เออ
feel เปรี้ยวๆสนุกสนุกค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอฟังกัน สนุกแน่นอน
ก็คือจะเป็นออกแบบว่าสดใสหน่อยเหรอหรือว่ายังไง
สดเซ็กซี่เซ็กซี่
คือ
แดน
แอบแซบนิดนึง
แดนเลยใช่ไหมคะ
ทราบนิดนึง
ไม่ให้พี่กระเทยผิดหวัง
ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
อันนี้คือแดนเลยใช่ไหม
แต่ก็ไม่อยากสร้างความคาดหวังนะ
แล้วมันจะมีแบบท่าคันๆอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้ากันก่อน
ท่าคันท่าที่แบบว่าพี่กระเทยแบบว้าวมันจะ
เออต้องมี
ว้าวว้าว
ให้มันสมเราอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดท่าแต่ว่า ถ้าชงมาขนาดนี้ก็อาจจะต้องมีแล้ว
เอ
อาจจะต้องแล้วนิดนึง
ล่ะค่ะ
อ
เนาะ
เออ
ให้พี่กระเทยได้เต้นตามกันเนาะ
เนาะ
อ๋อ
ใช่ไหม
จริง
จะไป create ท่านี้สำหรับพี่กระเทยเลยเหรอ
ก็ไม่ติดค่ะเพราะเราก็ลูกสาวเหมือน
อ๋อ
ๆเออ
กันเออ
ต้องการ
อ่ะแต่ว่าเป็นการมาทำเพลงมันรู้สึกไงบ้างแบบว่าได้แบบเปลี่ยนอีกบทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอีกบทหนึ่งชอบค่ะก็เหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นถึงว่ามันต้องใช้
อืม จ้ะ
มันยากแค่ไหนอะเวลาใช่เวลาศิลปินคนหนึ่งจะออกเพลงมากว่าเขาจะทำ
เออ
MV ทำนู่นทำนี่คือทุกอย่าง มันยากแล้วมันเยอะเราก็เลยเหมือนแบบโอเคให้ค่ากับทุกอย่าง
แต่กลายเป็นว่าแมนด้าค่อยๆปล่อยของเนาะจากนางงามปล่อยฝีมือการแสดงเอาร้องเพลงได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ครบเครื่องครบเครื่อง
มีอะไรซ่อนอีกไหมคะ
มีอะไรอีกป่ะคะ
อ่า
อ่ะหลายคนแต่ว่า
เป็นนักข่าวดีกว่า
อ๋อ
อ้าว
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้
<laughs> ระวังระวังให้ดีนะคะ
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้พวกพี่ยืนตรงไหน
เออ เว้นที่พวกพี่ยืนบ้าง
อ่ะอันนี้จริงๆอะไรจริงๆเวลาแบบ
พวกพี่ไม่มีมง
หลายคนตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับอแมนด้าในความสามารถหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายเวอร์ชันอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันให้คนตะลึงอ่ะ
เออมีหลายเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็สบายกับตัวเองเหมือนกัน
<laughs> มัน challenge เหรอลูกยังไง
เอา ก็ทำเรื่อยๆค่ะชอบค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้ว
อืม
ชอบมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆเราแบบใช้ชีวิตกับการทำงานที่ตื่นมาแล้วอยากไปทำงานอ่ะเออแค่นั้นเลย
อืมอย่างตอนที่เขายื่นโจทย์ร้องเพลงมาอย่างเงี้ยด้าคิดว่าอุ๊ยฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยมีความคิดแบบนี้ไหมตอนแรกหรือชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
คือเหมือนกับทุกคนแหละค่ะชอบแบบร้องเพลงในห้องน้ำใดๆเออแล้วก็ เหมือนร้องไปร้องมาผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออน่าจะ ได้นะออกซิงเกิลไหมรู้ไหมคะใครช็อกสุด
ใครคะ
ใครคะ
พ่อ
เออ พ่อบอกว่ายังไง
<laughs> ทำไมพ่อว่าไง
พ่อบอกว่า พ่อมองหน้าพ่อก็
เราได้
ไม่เคยคิดเลย ก็เลยบอกพ่อรอฟังนะ
<laughs> อ่
เอ
คือเรามองว่า
า
อ
แบบว่าโอกาสมาแล้วคว้าไว้ก่อนนี้ปะ
ใช่ค่ะใช
แล้วเมื่อไหร่นะ
่
แล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองเวอร์ชันไหนเป็นนางงามเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง ที่สุดเลยอ่ะ
ชอบหมดทุก part แต่ว่าณตอนนี้ชอบเป็นนักแสดงค่ะใช่เพราะว่าตอนที่เป็นนางงามเราเหมือน represent ตัวเองเราต้องขายตัวเองคนต้องมองเราแต่พอเป็นนักแสดงอ่ะมันเหมือนเราได้สวมบทบาทเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันก็เลยแบบเอ้ยสนุกดีวันนี้จะเป็นใครดีนะอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยแต่ว่านักร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น
อ๋อ
ค่อยมาบอกว่าชอบไหม
เออแล้วว่าแต่จะได้เห็นเมื่อไหร่นะไอ้ที่ทำไปแล้วทำอยู่
เพลง
ใกล้ละ
อ๋อ
อ่า
ไม่เกิดไม่พ้นเดือนนี้เดือนหน้าเหรอ อ๋อ
<laughs>
โอเคไม่รู้ซะแล้ว
ปีนี้แน่นอนใช่ไหม
เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดู
เมื่อ
ใกล้แล้วค่ะ
เออใกล้แล้วแค่บอกว่าใกล้
เออ
เมื่อไหร่เดี๋ยวเห็นเอง
อ่ะส่วนการแสดงปีนี้ไม่อะไรให้เราได้ดูบ้าง
เออ
ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายเรื่องยี่หว่าดาตังอยู่ค่ะก็น่าจะออนปีหน้าแหละเดี๋ยวรอดู
ค่ะ ปล่อยของไงเรื่องนี้ปล่อยของยังไง คนเรื่องที่แล้วก็ปล่อยมาสุด
เฮ้ยเล่นเป็นคนดีแล้ว
เอ
อ๋อ
เอ
อ
อ
เออ
แล้วเป็นคนดี
ร้องไห้พอๆ
เล่นเป็นคน
สักที
เลย
เนอร้องไห้
แล้วเป็นคนดีนะ
เล่นเป็นคนดี
พูดเหมือนที่ผ่านมา ร้ายซะแบบกลัวจะเป็นคนดีไม่
เออเจอ
ไม่ทำไมมันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นมั้ง
กลัวคนไม่เชื่อไหมแบบว่าหลายคนแบบเรื่องที่เราปล่อยของไปซะจนแบบคนแบบอินอ่ะเออ
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหม ติดตานะคนติดตา
เลยเหรอคะ
อ่า
เออ
เจเฟรมเหรอ
อ่า
ใช่เจ๊เฟรมเขาแบบว่าเขาแรงไง
เจเฟมันแรงอ่ะคนแรง
แต่เจเฟรมเล่นสนุกมากเลยนะเออก็ หนูว่ามันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทบาทมากกว่าคือถ้าเราทำได้ดีคนก็น่าจะอินตามบทแล้วค่ะอืมเพราะมันคน
ค่ะ เออ แต่ก็กลับ ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นนางเอกคนก็ยังคิดว่าน่าจะเอาคนเขาเรียกว่าอะไรคนน่ายังเชื่ออยู่
คิดว่าเดี๋ยวเรารู้กัน <laughs> ไม่ได้เป็นคนดีค่ะ
อแมนด้าเป็นคนดีนะคะอแมนด้าเป็นคนดี
มีกี่เรื่องคะตอนนี้ละคร
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
คนดีที่มีหัวใจ
คนนี้ที่มีหัวใจ
พองโตไหมคะ
ไม่รู้
จริงเหรอสวยขนาดเราอแมนด้า
โอ้ย
จริงพูด
เอาจริง
นี่พูดจริงๆนี่
มันแปลกๆนะ
มันเหงาเลยเหรอ
พูดจริง
ยังไงพูดแล้วเศร้านะเออ
มันเหงาเลยเหรอรีวิวความ
ๆมันไม่ มันไม่เหงามันไม่เหงามันไม่เหงาแต่ว่าตอนที่เหมือนแบบประกาศตัวไปว่า
อ๋อมันไม่ถึงขนาดเหงา
ว่า
เอ้ยโสดนะ
อ่าอ่า
คิดในใจต้องมีมาบ้างแหละ
เอา
เออ
คือก็คือคาด
เราก็มีมง
หืม
หวัง
เนาะ
แล้ว
ประกาศไปขนาดนี้
เออ
เออ
มันต้องมีมาบ้างแหละดี
แล้ว
เออ
อง DM เอ้ยมัน
เออ
ผลประกอบการคือ
เงียบ เงียบ
ศูนย์เหรอ
ยังไงเขาไม่
เออ
โสด
เชื่อเหรอ
นี่ก็เอ๊ะทำไมอ่ะ
เออ
หรือว่าเราเสียงดังเกินมันทำไมอ่ะคนกลัวหรือเปล่าแต่ก็
เออ เออ
ก็ไม่เป็นไรไม่เหงา
แล้วมันคิดเล่นๆมาเอ้ยเราไปผิดพลาดตรงไหนทำไม
แล้ว
เออมันพลาดตรงไหน
ผลประกอบการมันแย่
เออ
หรือเราประกาศแรงไป
เออ
หรือเราเป็นคนตลก
เราไปเคยสวยเออ
สวยมักนก
ใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าตลกมักได้นะ
ไง เออ
แต่หนูแต่หนูมาสองอย่างไง
เราลองสวยเราลอง
อ้าว
เออ
หนูมาสองทั้งสวยทั้งตลกไง
อ่ะไม่ตลกละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> อ่าจริงๆแบบจริงๆพร้อมเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะลูก
ก็ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าจะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละไม่ได้อยากไปเร่งไปรีบเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคุณแม่แม่มันก็
ค่ะ เออ
มันจอยอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอ่ะ
อุ้ย แต่หนุ่มๆในวงการเขาก็ โหวตอแมนด้าเยอะอยู่นะคะ
ใคร
เอ้ย
เออ
ขายขนมจีบได้ไหมถ้าเกิดเขาจะเข้ามาขายขนมจีบอย่างเงี้ย
เออ
ได้สิคะ
เออหรือว่าเราแบบหน้าปิดโอกาสคน
ไม่ได้ปิดนะเอาดีๆใช่
หรอ เวลาคนเข้ามาสวัสดีครับเลยเรายิ้มไหม
ทำได้ไง อ๋อทำได้จริงๆเหรอ
<laughs>
ทำได้จริงๆหรือเปล่า
จริง
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
เออ
ตัวเล็กเลยเออ
เออเออสเปคต้องยังไงสเปคเราเออ
ขับแรงสิ
สเปคเรา
สเปค
ไทยบ้างกันแดด
เออไทยอังกฤษไทยฝรั่งเออยังไง
ลูกครึ่งยังไง
ได้หมด
ได้หมดเออ
เออ
ได้หมดเพราะว่าหาคนที่แบบคุยด้วยแล้วสนุกอะค่ะเป็นคนที่แบบหาคนที่คุยด้วยแล้วจอยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าบอกว่าชอบแบบหล่อๆเลยคือ พอแก่ไปมัน
ก็คือหล่อแล้วคุยไม่สนุกนี้
เออมันก็ เออมันก็ไม่ได้เออต้องแบบคนที่แบบอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ไปได้ค่ะแบบเป็นคู่ชีวิตแบบเป็นเพื่อนร่วมคิดอะไรแบบนี้
จะเจอไหมแบบนั้น
ก็ยังไม่เจอไง
ไหว้ไหมคะไหว้ไหมเขาไปต่อ
<laughs> อะไรนะคะ
ไหว้ขอพร
คิวพระแม่รัศมีกันเลยไหว้ไหมเราขอคู่ขออะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไปบ่อยนะแต่ประเด็นคือทุกครั้งที่ไปอะค่ะ
เออ
เออ
ก่อนที่จะเลิกกันไม่เคยขอเรื่องแบบคู่เลย
เออ
เป็นคนที่ไม่เคยไปที่ไหนแล้วขอเรื่องคู่เลยก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะ
หรือต้อง
<laughs> หรือว่าจะต้องกลับไปเพราะว่าปกติก็ขอเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างนี้อาจจะต้องกลับไปแล้วคุณ
เออ ขอเจ้านาย
ตอนนี้ถึงจุดที่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ
แม่คะ ยังไม่ถึงขั้นไปก็ดีค่ะแต่ว่าก็ไม่อย่างที่บอกไปไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหงาอะไรขนาดนั้น
ลำบากแล้วคนสวยๆอย่างยังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์งงมากตอนนี้
อืม
ต่อแถวค่ะต้องต่อแถวค่ะ
<laughs> อืม
อ่าตอนนี้หัวใจโสดเนาะ
โสด
พร้อมจีบก็จีบได้เลย
จีบได้ไม่ได้ปิดค่ะ
อ่ายังไง
ทิ้ง contact ไว้ตรงนี้เลยนะคะ
เอ้ย
<laughs> โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแมนด้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ยโสดได้ยังไง
เลิศ
โสดได้ยังไงนี่
จริงเอาจริงนะ
เออ